เอาไปสนออกได้ไหมเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลําเพลิน OFFlCAL วินาทีที่รอคอย
เราคอยแต่กี่โมงคะ
ประมาณ8โมงเช้าได้ค่ะ
ระดับโลกนะครับมาให้กำลังใจบ้านบอก
โอ
ใส่ดักครับใส่ดัก
้ยเต็มกล่องเลยแหม
ไปเอาไปเอาไปฉันมีศาสนาเห็นด่างแล้วดอกอีดีกล่องไฟมันบอกโฟกัส
เดี๋ยวไปรอบเนี้ยไปทางรถไฟครับมาเลยมามา
เอา
นี่ค่ะก่อนดีก่อนที่เราจะไปพบกับน้อง
เอาไปนี่ก่อน
นะคะเราดูพ่อกานต์ชัยไปก่อนนะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผมบ่หิวน้ำกูบ่กิน
ไปเร็วน้องไปไปเร็ว
แม่น
เอาไปนี่ก่อนเถอะชื่อชื่อหนักอุ๋งอิงลงมาแล้วครับพี่น้อง
สาวสวยหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรง
มาเลย
หนึ่งมาแรง
ดังเด้อ
โอ้ย
สาวสวยหนึ่งมาแรง
ถือว่าโดนเพิ่นสีขาวเลยเด้เพิ่นสีรอแล้วเพราะเพิ่นกินปูตานะ
เอ้า
เช้าคนรอเลยเด้อย่าอย่าอย่า
รถไฟก็ขาวแล้ว
นั่นเห็นบ่จะรอแล้วขาวแล้วใช่ไหม
ให้พี่หมอน
นี่เป็นที่เย็นๆมามองนี้นะ
เกียร์นี่เห็นน้องไหมน้องคือเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหนัก
นี่พระเอกยังมี
เอาขึ้นเลย
หายตัว
ไปยัง
ไปจำเนี่ย
ซื้อให้พอสองบาทโอ้ซื้อให้สาวสองบาทก็ได้
อ่าอีหลามาฟังแล้ว
มีฉากคนยืนบนทางรถไฟ
ต้นน้ำมาอยู่ไหนนะ
รถไฟเรียน
ในรถไฟเรียนใช่ไหม
ต้นน้ำพระเอก
เดี๋ยวนางอีกไหมเดี๋ยวคุณน่ะ
ต้นน้ำอยุ่ใส่หรอ
ต้นน้ำหรือ
ต้นน้ำกลับมานะ
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นหา
บ้านเพิ่นคือเลี้ยงแถวกันดีจัง
มี
คือ
เลี้ยงแถวกันดี
เพื่อเพื่อสามารถจะขายหอมขายกระเทียมเดี๋ยวเนาะขายดีมาจากกระเทียมจ้ะ
เอาเอิญให้แน่ต้นน้ำกับมาน้ำเมค่ะ
มาครับเรียกมา
เรียกต้นน้ำกลับมานะให้หน่อย
เอานะอยู่ในรถ
กลุ่ม
มีเพื่อนไป
ไม่ได้คุยเอิญให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
โอ้
เฮ้ย ปัดเบิ่งอันยูทูบเบอร์แม่พี่เรียงแถวกันดี
เฮ็ด เฮ็ดอีนี่มันจากสายหยุ่มขาได้นี่
อุ้ยไม่
เอาพ่อ
อยากสายยุ่งขาดนะ
กระเป๋ามีแต่กระเป๋ามีกระเป๋าแบบอันที่พี่แป้งไอยพี่พี่ไม้ไม่ใช่พี่แป้ง
เอาป่ะค่ะ
เอายืม
แต่ให้อันนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โขกเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวไอ้เอาของออกก่อน มันติดมันติดนักไหมนักน้อยแล้วก็ให้มันดูตุง
บ่มีเยอะอยู่บางอย่าง
พี่แป้งเอาของออก
อ่อนซ้อน
เดี๋ยวน้องสินะ
พี่พูดให้ฟังทั้งหมดนะ
เดี๋ยวเนี่ย เอามาฟัง
ก็คือตอนแรกเราไปเจอกับพระเอกที่รถไฟเจอกันแล้วชอบกันก็เลยแลกเบอร์แลกอะไรกันแรกๆเลยแล้วก็ไล่มาตอนแรกเจอก็คุยกันโทรหากัน แล้วก็มีความสุขในตอนที่คิดถึงนะครับพอโทรโทรไปโทรมาก็จะมีสักวันหนึ่งที่ได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ข้างอุ๋งอิ๋งเขาก็เลยเข้าใจผิด
คิดว่าเราอะ
คิดว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่าโน่นนี่นั่นเพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็แบบเออเดี๋ยวคุยกันใหม่นะอุ๋งก็รีบวางสายนะครับภาพรวมนะครับ ทีนี้พอพระเอกทีนี้พระเอก
นางเอก
เป็นอันเป็นเพื่อนนางเอก
พระเอกเขาเขาโทรมาแล้วมันไม่ติดอุ๋งอิ๋งเขาก็หลาย ๆ รอบเขาก็เลยคนแบบเอ้ยอุ๋งอิ๋งเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขาก็เลยจะรีบขึ้นรถไฟมาหาเราพอเขามาถึงที่สถานีรถไฟไฟปุ๊บก็มาเจอเราที่นี่เราก็จะมาหาเขาพอดี แล้วมาเจอกันแต่ตอนที่เจอกันน่ะก็คือว่ามันมีคนมาจีบอุ๋งอิ๋งแล้วเพื่อนอุ๋งอิ๋งอีกคนนึงที่มากับอุ๋งอิ๋งเขาจะบอกว่าเอ่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยแฟน
พี่เรียกเป็นนางเอกเลย
ต้นน้ำเรื่องแรกเป็นพระเอกแต่ว่าเรื่องนี้มาเป็นหมู่นางเอก
อ่าไอ้ไอ้เพื่อนของอุ๋งอิ๋งอะมันเห็นแบบอันนี้ที่ที่ว่ามันสายตาลามกเจ้าชู้จะมาจีบเราเพื่อหวังอะไรทุกอย่างแต่ตัวเรามันก็เลยมาดักทางไว้ แต่ว่าพระเอกอะเข้ามาได้ยินตอนตอนที่ที่เขาบอกว่าเออเนี่ยแฟนผมครับเขาเลยเข้าใจผิด
เออเดี๋ยวพี่จะ
อะเดี๋ยวเราค่อยไปกันทีละช็อตนะครับ
ไม่มีอะไรเราแค่รับสายแล้วก็ยิ้มเปิด
แล้วสุดท้ายก็มาคุยกันปรับความเข้าใจกันก็จบ
เรื่องนี้ฟินสุดๆแค่อ่านเอาเด็ก
ครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเดย์สุดท้ายก่อนตอนนี้ก็คือ
มาเจอ
เอาตอนที่นางเอกมาถึงแล้ว แล้วเจอสายตาของอันนี้มอง มองอย่างลวนลาม มองอย่างนี้นั่นปึ๊บแล้วค่อยเดินเข้ามาจีบแล้วเพื่อนที่เห็นจากไกลๆแล้วสังเกตการณ์เห็นไกลๆ
มันเพื่อนไปซื้อน้ำมา
ใช่อาจจะมองเห็นภาพรวมแล้วค่อยเดินเข้ามาตัดบทโอเคพี่บอก
ไปกลับบ้านได้แล้ว
บอกกันใช่พี่ได้พี่แต่ละ
มันมีต้นเดี๋ยวเลือกต้นต้นน้ำกับมานะอันนี้ต้นน้ำอันนี้ต้นน้ำ
มาใส่ชุดออกจากบ้านมาไงชุดกระโปรงสาวญี่ปุ่น
ติด้วยไหม
Everyday
แต่ละ
Everyday ลูก
คืออะไร
บอกเลยว่าพยายามไปเห็ดกับบนหนารักสักทีเดียวไปมุนมาเนี่ยเขาตื่น
ก็มีธุระแต่โทรหาเพราะว่า
ถ้าถามว่าจะไปมุนกับพี่ป๋อมแปมเนี่ยเขาตื่นหมดเลยมันหนามาปุ๊บเขาแลนนี้เลย
เอาไอเบียร์จะไม่ได้เขาฉากนี่
ฝาก
จะได้เขาฉากพี่เห็นมา
ผลงานเพลงนี้คือหัวใจที่ทอดกับวันที่ 8 เมษายนนี้พร้อมกันทางช่องสาร
มีแมนทะลุ
ก่อนนะครับ
นี่แมนที่ตลกเสียงอีสานเขาไปเล่นไหมมีแมนทะลุไหมเพลงนี่ล่ะ
แลกเลียนเมียนมาย้อน
แมนครับสารพันมานะแมนสุดละเพื่อนที่เป็นแมน
ไม่ใช่มานะไอ้ไอ้ต้นน้ำนี่นะต้นน้ำต้นน้ำแมนแมน
มานะแมนสุดละ
ต้นน้ำต้นแมนเหรอในตั้งกาจีโอ้ย
ที่ตัวเราเราที่ตัว
ไม่แต่ไม่ปล่อยอย่างเนาะเรียกแรกแมนไป
ตอนแรกเสียฉันแมนใส่กับบ้านก็ได้ละเนาะมันเกินฟิวเหรอแม่
เอา
คนมันก็อินเนาะแม่นคนไม่อินแล้วอะมันรู้เราแล้วแม่นสุดนั่นแหละ
แม่สุดแน่หนีกับเสี่ยนนท์แล้ว
เอาที่มาบวชเล่นเกลียวกันเนาะแบบนี้
แมนสุดในหนึ่งของอันใจแล้วแมนแมนมันกลับครับเป็นมัดมัด
ล่าสุดบวชเล็บเจียวกันแล้ว
อย่าลืมปันวิวต่อให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะพี่น้องหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วช่วยกันดันดูสลับกับปันวิวให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะอาร์ตเอวีเป็นตำรวจแห้งค่ะพี่น้องพล็อตเรื่องดีดีอยู่ดีแห้งค่ะ
เออพวกก็เห็นมันเปิด
ตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รถไฟไปเห็น
ตำรวจ
เป็นตำรวจไม่ครับยศตำรวจตำรวจเองเรื่องพยานที่เขากล้องเขากล้องเรื่องความลับถูกเปิดเผย
มันเป็นใส่อันมันเป็นใส่กระโปรงมันคือ
เอากับมือนั่นเด็ก เอากับมือนั่นดีอันอันสตอรี่อันเด็ก
ขอบคุณสำหรับกำลังทุกๆกำลังใจนะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
หน่อยครับเต้นหน่อย.